คู่ปรับเก่าดาวเหนืออภินันท์ สตีฟ สปาร์คโกรธจัด โดยไฟต์ล่าสุดของสตีฟ สปาร์คนักชกรุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวทโกรธจัด เพราะในนาทีสุดท้ายที่จะเริ่มการชก มีการตัดสินใจเปลี่ยนผู้ตัดสินถึงสองคน สำหรับไฟต์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาของสตีฟ สปาร์คกับกาเบรียล กอราส วาเลนซุเอลา นักชกเจ้าถิ่นเม็กซิโก ซึ่งเป็นรายการเดียวกับคาเนโล อัลวาเรสป้องกันตำแหน่งรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทกับทางจอห์นไรเดอร์ สำหรับคู่ของสตีฟ สปาร์คกับกาเบรียล กอราส มีกำหนดการชก สิบ ยก และสุดท้ายเป็นทางกาเบรียล กอราส เอาชนะคะแนนสตีฟ สปาร์คไป เก้าสิบหกต่อเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ต่อเก้าสิบห้า และ เก้าสิบห้าต่อเก้าสิบสี่ จึงทำให้คู่ปรับเก่าของดาวเหนือสตีฟ สปาร์คถึงกับโกรธจัดโดยเขาให้สัมภาษณ์กับ Fox Sports ว่า เราควรมีผู้ตัดสินคนเดียวกับคาเนโลและไรเดอร์ สปาร์คอธิบายกับ Fox Sports ผมรู้ว่าหลังจากชกเสร็จพวกเขามีการเปลี่ยนกรรมการถึงสองคน ไปเป็นกรรมการท้องถิ่นชาวเม็กซิกัน มันมีเอกสารเซ็นสัญญาทั้งหมดว่าใครจะเป็นกรรมการ พวกเขาพยายามเปลี่ยนกรรมการ และผมก็พบว่าพวกเขาเปลี่ยนกรรมการในนาทีสุดท้ายมาเป็นกรรมการท้องถิ่นถึงสองคน สตีฟ สปาร์คกล่าวด้วยความโกรธนั่นเอง